โครงการวันพิเศษเพื่อคนพิเศษสำหรับเด็กพิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี จัดงานวันพิเศษเพื่อคนพิเศษสำหรับเด็กพิการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โดมอเนกประสงค์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี โดยได้รับเกียรติจากนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธี ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยกิจกรรมวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และวันเด็กแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมให้เด็กพิการและเยาวชนได้รับความสนุกสนาน รื่นเริง กล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ มีพัฒนาการเต็มตามศักยภาพทั้งทางร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา รวมถึงเพื่อให้ทุกภาคส่วน ผู้ใหญ่ใจดี บริษัท ห้างร้านต่างๆ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนภายในจังหวัดจันทบุรี มีส่วนร่วมในการส่งต่อรอยยิ้ม ความประทับใจต่างๆ ให้แก่เด็กพิการ และเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ผ่านการมอบของขวัญของรางวัล กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การแสดงพิธีเปิดโดยนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี ในชุดการแสดง Hello Japan การมอบทุนสนับสนุนการจัดการศึกษาจากผู้ใหญ่ใจดี ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การมอบรางวัลเด็กดีมีจิตสาธารณะดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวแทนนักเรียนมอบภาพวาดแก่ท่านประธานในพิธี การแสดงของนักเรียนโรงเรียนเรียนรวม การแสดงดนตรีจากหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินค่ายเทวาพิทักษ์ การเล่นเกมนันทนาการตามซุ้มต่างๆ และการจับฉลากของขวัญของรางวัลชิ้นพิเศษให้กับเด็กพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจันทบุรี ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนของขวัญของรางวัล ทุนการศึกษา เงินสนับสนุนการจัดกิจกรรม และให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณค่ะ